สวัสดีค่ะสำหรับข่าวฟุตบอลในวันนี้นะคะ เจอกับข่าวบอลบอลไปเลยจ้า วันนี้นะคะก็มีสองเรื่องนะคะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวนักฟุตบอลเอง หรือจะเป็นในส่วนของกุนซือดังที่เรารู้จักกันดี แล้วก็อ่านข่าวของเขาบ่อยมากนะคะ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยนะคะ สามารถตามเข้าไปหาอ่านกันได้ค่ะ วันนี้ข่าวของเรานะคะ อาจจะสั้นไปสักเล็กน้อยนะคะ แต่แน่นอนว่าข้อมูลในวันนี้แน่นพอตัวค่ะ เริ่มด้วยนะคะในส่วนของเทนฮากนะคะ เขาเนี่ยมีการปรับผังนะคะของการยืนตำแหน่งของนักฟุตบอลในแต่ละของทีมของเขาเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาปรับใครสำหรับเทนฮากนะคะ หรือว่าเอริกเทนฮากนะคะ เป็นเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะ อันนี้รู้กันอยู่แล้ว เขาเนี่ยออกมาบอกสาเหตุนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าเขาปรับตำแหน่งนะคะของแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นเองค่ะ โดยที่กัปตันทีมคนนี้นะคะ จริงๆเนี่ยเขาก็จะมีที่ยืนประจำของเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือมายืนเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวานะคะ เต็มแบบเต็มแนวรับเลยนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขายืนเป็นเซนเตอร์เช่นกันแต่เป็นฮาล์ฟฝั่งซ้ายนะคะ ซึ่งจะต้องจับคู่กับวิกตอร์ ลินเดเลิฟนะคะ แต่ในเกมนี้นะคะกับ Nottingham Forest เนี่ยเทนฮากนะคะ เขาก็ปรับค่ะ ให้ไปยืนฝั่งขวาแทน ซึ่งกุนซือดังนะคะ อย่างเทนฮากเนี่ยเขาก็บอกว่ามันดีแล้วสำหรับนักเตะนะทุกคน อ่ะ มาดูฟังคำสัมภาษณ์เขากันหน่อย ไม่ใช่กับผม หมายถึงแม็กไกวร์กับเล่นฝั่งซ้ายนะคะ ไม่ใช่ฤดูกาลนี้ เพราะเหลี่ยมมันไม่ดี ถ้าแฮร์รี่เล่นฝั่งซ้ายมันยากสำหรับเขา เทนฮากกล่าวไว้นะคะ เขาถนัดทางขวามากกว่า และวิกเตอร์ ลินเดเลิฟก็เล่นได้ทั้งสองเท้า เขายอดเยี่ยมในการป้องกันเช่นกัน นั่นเป็นสาเหตุที่เราใช้งานพวกเขาแบบนี้ เซนเตอร์ฮาล์ฟของเราร่วมมือกันดี ฟูลแบ็กก็ยอดเยี่ยมทั้งตอนมีบอลและไม่มี แฮร์รี่และวิกเตอร์เหนือคู่ต่อสู้ในเกม นี่ก็คงเป็นสาเหตุนะคะ ที่ทางเทนฮากนะคะ ย้ายฝั่งการยืนนะคะตำแหน่งเซนเตอร์ของตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นเองค่ะ แล้วต้องมาดูกันนะคะว่าการย้ายข้างแบบนี้มันส่งผลดีจริงๆ อย่างที่เทนฮากเขามองไว้หรือไม่ ตามมาด้วยนะคะในข่าวนี้เลยค่ะไรนะคะเขาไปขอลายเซ็นโอเดการ์ดนั่นเองค่ะ ดีแคนไรซ์นะคะ เป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งของเวสต์แฮมค่ะ เขานะคะได้ถือเสื้อแข่งเบอร์แปดนะคะ สกรีนชื่อโอเดการ์ดนะคะ เดินเข้าไปขอลายเซ็นมาร์ตินโอเดการ์ดนั่นเองค่ะ คนนี้เขาเป็นแนวรุกกัปตันทีมปืนใหญ่นะคะ ก็คือตอนที่อยู่ในช่วงของอุโมงค์ในสนามนะคะ เขาก็เดินเข้าไปขอแบบ ไม่เกรงกลัวสายตานักข่าวหรือว่าเกรงกลัวสายตาใครเลยนะคะ เอาง่ายๆคือเขาไม่แคร์สายตาใครค่ะ ฉันชอบฉันก็เดินเข้าไปค่ะ ชนิดที่ว่า กระแสข่าวในเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยที่ลืออยู่อย่างเป็นระลอกระลอกนะคะ ว่า ทางอาร์เซนอลเนี่ยอยากจะได้ตัวเขา แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จขนาดไหนนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยเล็กน้อยนะคะ ระหว่างตัวไรท์เองนะคะ กับตัวโอเดการ์ดนะคะ แล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างเดินเข้าห้องของแต่ละทีมไปค่ะ บอกเลยนะคะว่ามีคลิปมี รูปนะออกมาให้เห็นกันแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นแค่เขาชอบโดยส่วนตัว แบบเหมือนที่นักบอลหลายๆคนเขาก็จะมีไอดอลเป็นของเขาหรือว่าแบบเนี่ยฉันอยากทำได้แบบคนนี้หรือเปล่าหรือ มีอะไรที่มากกว่านั้นหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าเรื่องนี้ยากมากนะคะ แต่ก็ต้องดูกันค่ะว่าครั้งต่อไปเราจะเห็นตัวไรเนี่ยไปอยู่ในส่วนของอาร์เซนอลหรือเปล่า แต่ยังไม่ได้มีทางการหรือว่ามีการออกมาพูดอย่างแน่ชัดนะคะ เพราะฉะนั้นมันยังคงเป็นข่าวลืออยู่นะทุกคน นะคะสำหรับข้อมูลดีนะคะ สามารถเข้าไปตามหาอ่านได้แล้วก็สามารถดูคลิปวิดีโอได้ด้วยนะคะ อย่างเราก็คือเอามา สรุปโดยรวมทั้งหมดนะคะใช้คำว่า เอามาเน้นๆข้อมูลดีๆ ข้อมูลเด็ดๆเอามาให้อัปเดตกันค่ะ ถ้าตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ